ภูมิใจไปดูอะไรนะ ไปดูส้ม ไปดูสวนสิ
ไปดูสวนส้ม
สวนผักย่าอ่อน
อยู่ตรงนี้
ไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
นี่อะไรตรงนี้นี่
มีสวนผักด้วย
มีอะไรนะ
มีสวนผัก
ใช่เหรอ ไม่ใช่ มันเป็นนา
มันเป็นนา
นี่มาดูผักย่านี่ ผักย่าอยู่ทางนี้ เดินขึ้นไป เดินขึ้นไปทางนู้นนะ ไปดูผักย่าเดี๋ยว
คุณแม่ล่ะ
คุณแม่ เดี๋ยวคุณแม่มาครับ คุณแม่ทำกับข้าวอยู่
แล้ว
เย้ว ใครมา ย่ามา ไปไหน นี่ดูสวนผักคุณย่า ว้าว เห็นไหมครับ สวนผักคุณย่าอ่อน ย่าภูมิใจเอง
ไปเลย
ไปเลยครับ น้องภูมิใจเดินไปเลย น้องภูมิใจอย่าเหยียบแปลงผักคุณย่าก็พอ อย่าเหยียบผักนะ นี่เดินไปตามเส้นสีดำนี่ เดินตามนี้ก็ได้ เดินทางนี้ก็ได้ครับ นี่ เอาเดิน อันนี้ต้นอะไร
ต้นมะม่วง
ต้นผักชีสิครับ ผักชี นี่
ผักชี
ผักชีครับ
มีลูกแตงโมไหม
มีลูกแตงโมไหม
มีแตงโมไหม
ไม่มีแตงโม มีผักชี ไปทางนี้ นี่ นี่ ใจ ใจ มาทางนี้ครับ นี่ เดินไปทางนี้ เดินไป โอ้ มีถังน้ำด้วย ไม่จับครับ ไม่จับ เอาไว้รดผัก เดินตรงไปอีก
โอ้ ตาสำถอนไปขายทุกวันอยู่
โอ้ เดินตรงไป อันนี้ผักชีลาว
ชีลาวนี่ผักชี
เอาไปใส่แกงอ่อม
อันนู้นหนึ่ง
ว้าว มีผักบุ้งด้วย เดินไป
สีดำ
มะเขือ
สีดำ มะเขือ
ระวังเหยียบมะเขือย่านะ เดิน โอ้ คุณย่าปลูกพริกด้วย
พริกเนาะ กำลังงาม ปลูกตามมือ
โอ้
เวลาเก็บมันจะได้ร่มใช่ไหม หาเดินตามหญ้า ย่าจะไปขุดตะไคร้ จะไปขุดเอาตรงคันน่ะ มันจะได้ขุดง่าย
ไป อ่ะ เดินไป เดินไป
มาลูกมา
ไป
ทุ่งนา
ทุ่งนา เย่
ทุ่งนาเหรอ
โอ้มีผักบุ้งด้วยนี่ผักบุ้ง
ภู มาอยู่ไหม ภูมิมาอยู่ทุ่งนาไหม
ผักบุ้ง
เออ
ภูมิมาอยู่ไหม
ดู ดู
เออ
เหยียบต้นอะไรหญ้านะ
<coughs>
ดูด้วยนะนี่หอม
โอ้ปีใหม่ก็คือจะโตอย่างเนาะสลัดเนาะ
ต้นหอมว้าวมีสลัดด้วย
มีแบบกวางตุ้ง
ว้าวสลัด
ผัก
สลัด
ยังปลูกไม่เสร็จเลยนี่ยังปลูกไม่เต็มเลย
อันนี้ ผักกวางตุ้ง
ย่าถึงรีบมาไงย่ารีบมาปลูกผัก
กวางตุ้ง กวางตุ้ง
กวางตุ้งว้าว
กวางตุ้ง
เออกวางตุ้ง
ตามคันนาก่อน
กวางตุ้ง
อืม
กวางตุ้ง
อืม
กวางตุ้ง
กวางตุ้ง
ไหนบางแล้ว
กวางตุ้ง
อืม ไปไหนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะตกนะรอพ่อก่อนรอพ่อก่อนครับ ใช่มันจะล้มมันจะล้ม ข้ามได้ไหม
ข้ามได้
ข้ามได้ในใจเหรอ เอาข้ามอึ๊บ อึ๊บเออไม่จับไม่จับมันคายมันคาย
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก มาเก็บตรงนี้ไหม
ลงเลย
หืม
ลงเลย
เอาเหยียบดอกไม้หญ้าหรือเปล่านี่ ไหนพ่อต้องอุ้มนี่
ระวังใกล้ตำแยเด้อ
พ่อต้องอุ้มนี่
คุณ
มันมีต้นตำแยอยู่
ต้นตำแยเด้อระวังถูกต้นตำแยนะคันเนี่ย รอตรงนี้รอตรงนี้แหละรอคุณย่าตรงนี้แหละครับคุณย่าขุดตะไคร้อยู่ เอาตะไคร้ไปให้ยายสี
ไหนเราควรมาเก็บผักนะ
อืม
มันจะข้ามก่อน
อืม
อยากเอาผักอะไร
มีอาหารเดี๋ยวพ่อพาอุ้มข้ามไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องข้ามไม่ได้มันชันมันชันอ่ะเดี๋ยวพ่ออุ้มเอาจะกับ
เก็บกับกา
เออ กะกา
เก็บกับกา
กะกา
เก็บกับกา
กะกะกา
เก็บกับกา
ลงทีนี้ อึ๊บ
ไปเลย
โอ้
โอ้ยตกตก
อืม อืม
เก็บผักจากข้างหน้าก่อน
อืม ทำไร ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไปขึ้นได้ไหม
ขึ้นเลย
ขึ้นระวังถูกเสียมหญ้านะหญ้าขุดอยู่
โอ้เดี๋ยวถูกเสียมหญ้า
ถูกเสียมหญ้าเด้อ
มันป่ามันจะคันลูก
ไม่ไปนะไม่ไปอยู่ตรงนี้นะ พอแล้วพอแล้วใจระวังระวัง มีกับแก้หรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ ระวังถูกเสียม
มันมี
เอาทำไมไม่ช่วยกันเก็บเอาผัก
หญ้า
เก็บเอาผักเร็ว
เก็บผัก
<laughs> จะเอาผักอะไรเก็บไปเลย